สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ได้มีโอกาสได้เช่าตะกรุดหลวงพ่อทบมาหนึ่งดอกนะครับ เป็นตะกรุดโทนนะครับ ยุคกลางนะครับ ยุคกลาง เชือกปอแก้วนะครับ เชือกปอแก้ว ความยาวโดยประมาณนะครับ 4.5 นิ้วนะครับ 4 นิ้วครึ่งนะครับ นี่ เป็นตะกรุดที่แท้ดูง่ายอีกดอกหนึ่งเลยนะครับ นี่ครับ นี่อันนี้ได้รับเช่าจากทางบ้านมานะครับ ส่งมาจากทางบ้าน ครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนะครับ ว่าเชือกปอแก้วเขาดูยังไงนะครับ นี่ครับ นี่ ตะกรุดหลวงพ่อทบมีด้วยกันหลายยุคนะครับ ยุคต้นๆก็จะเป็นเชือกป่านลักดำนะครับ ยุคกลางๆขึ้นมาหลังปี 2500 ขึ้นมาแล้วก็จะเป็นปอแก้วครับ ต่อไปก็จะเป็นไนล่อนครับ ยุคปลายๆกลางๆไปถึงปลายๆก็จะเป็นไนล่อนครับ นี่ครับ อันนี้เป็นปอแก้วชัดเจนนะครับ เป็นตะกรุดปอแก้วชัดเจนนี่ครับ ลงรักน้ำเกลี้ยงมาด้วยนะครับ ตะกรุดของหลวงพ่อ ต้องลงรักน้ำเกลี้ยงทุกดอกนะครับ อย่างน้อยๆ ยุคต้นก็จะเป็นรักดำนะครับ นี่ส่วนมากที่เจอนะครับ จะลงรักน้ำเกลี้ยง เป็นปอแก้ว ปอแก้วชัดเจนนะครับ เป็นหลวงพ่อทบชัดเจนนะครับ มาดู อันนี้ได้พิเศษนะครับ เป็นตะกรุดสามกษัตริย์นะครับหรือบอกไปนี่ครับ นี่มีทองแดงตะกั่วแล้วก็ฝาบาทข้างในนะครับ ผ่านการใช้มานะครับ นี่ตะกรุดผ่านการใช้มา นี่ครับนี่ตะกั่วเก่าๆเลยนะครับ ทองแดงเก่าๆ พันแน่นตึบเลยนะครับ นี่ครับ พันแน่นมากๆนะครับ นี่ดูรักน้ำเกลี้ยงที่ลงที่เชือกนะครับ นี่ครับ แห้งๆอย่างนี้เลยนะครับ แห้งๆเลยนะครับ ดูง่ายนะครับ ดอกนี้ครับ เป็นตะกรุดที่ดูง่ายอีกดอกนึงนะครับ นี่ครับ ตะกรุดหลวงพ่อทบนะครับมันเป็นพ่อทบชัดเจน 100% นะครับ ไม่มีสำนักอื่นแน่นอนครับแบบนี้ นี่ครับดูการขมวดหัวท้ายนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ ดูรายละเอียดตาม เชือกของตะกรุดนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ ดูง่ายมากๆนะครับ นี่ครับ ความเก่าผ่านการใช้มานะครับ นี่ครับ มาดู ฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ครับตะกรุดโอ้ สภาพผ่านศึกมานะครับ การทุบหัวทุบท้ายชัดเจนนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับ ดอกนี้ พ่อทบแน่นอน 100% ครับ หายากนะครับ ตะกรุดพ่อทบตัวจริงหายากมากๆนะครับ ส่วนมากเจอแต่ยัดสำนักมานะครับ ตะกรุดที่ยัดสำนักเยอะที่สุดก็จะเป็นไนล่อนนะครับเชือกไนล่อนยัดพ่อทบมานี่โอ้โห เจอที่ไหนก็พ่อทบที่ไหนก็พ่อทบม้วนหนาๆหน่อยนี่พ่อทบอย่างเดียวครับ นี่ครับ แต่ถ้าเป็นพ่อทบจริงๆแล้วจะดูง่ายนะครับ นี่ครับดูการขึ้นเกลียวนะครับนี่ ละเอียดยิบเลยนะครับดอกจริงนี่ขึ้นละเอียดจะยากละเอียดมากๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ถ้าเจอปอแก้วแบบนี้นี่แท้เลยครับ นี่ครับ หลักน้ำเกี้ยมถึงยุคนะครับ นี่ครับ มีรอยหดตัวของเชือกนะครับ ครับ4 นิ้วครึ่งนะครับดอกนี้4 นิ้วครึ่งเช่ามาแบบบ้านๆเลยนะครับส่งมาจากทางบ้าน เป็นตะกรุด แท้อีกดอกหนึ่งที่ดูง่ายสบายตานะครับ นี่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ค่อนข้างที่จะหายากนิดนึงนะครับเจอส่วนมากอยู่แต่กับ คนพื้นที่กันส่วนใหญ่นะครับตะกรุดยุคกลางถึงยุคปลายนะครับ ครับตะกรุด ของท่านดีทุกดอกครับท่านตานเองกับมือทุกดอกนะครับ นี่ครับ วันนี้ก็มีมาให้ชมเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ